สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็น เป็นการรีวิวนะฮะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะ พอดีผมไปสั่งขานะฮะ ขาสำหรับติดไฟในการถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับ มันคือสามารถใช้เป็นขาถ่ายวิดีโอได้ ขาตั้งไฟได้นะครับ ที่สำคัญมันไม่แพงด้วยนะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคารวมส่งนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อย กับอีกสี่บาทนะฮะ ค่าของก็ไม่เกินร้อยนะครับ ผมดูจาก detail ละคนสั่งเยอะเลย สี่ห้าร้อย คนนะครับ ก็อ่านคอมเมนต์ไปอะไรไปก็เลยสั่งมานะฮะ เราก็จะมาเปิดดูพร้อมกันนะครับว่ามันดีจริงไหมอย่างที่เขาคุยกันนะฮะ ถ้ามันดีผมอาจจะสั่งในตัวที่สองตัวที่สามต่อไป แต่ถ้ามันไม่ดีก็คือจบมึงกับกูเลิกคุยกันแล้วก็ไม่สั่งอีกแล้วนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาขาตั้งไฟ ขาตั้งกล้องในระดับที่มันสูงๆ ตัวนี้มันสูงมาก สองเมตรสิบ นะครับ ก็เลยเอามารีวิวพร้อมๆกันนะ ผมก็ยังไม่ได้แกะกล่องเหมือนกัน เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันดูพร้อมกันด่าพร้อมกัน <laughs> ไปดูครับผม อ่ะ นี่เลยนะฮะ อันนี้ก็คือแพ็กเกจ แพ็คอย่างนี้เลยนะ แต่ตรงหัวเนี่ยมันทะลุมาหน่อยเห็นไหม มันมีรอยมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแกะจากตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ ข้างในนะมีถุงพลาสติกห่อไว้อย่างนี้ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ร้อยกว่าบาทนะฮะ อ่ะ ดูทีละส่วนนะครับ ข้อต่อ ข้อต่อตรงนี้นะฮะ เป็นพลาสติกนะ นี่เป็นเหล็กนะครับ วิธีใช้งานใช้ไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่กางออกอย่างนี้นะครับ กาง กางออก เดี๋ยวต้องปลดน็อต ปลดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กางมันออก อ้าว ก็โอเคนะ นี่นะ ตรงนี้เป็นพลาสติก พลาสติก ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็ก แล้วก็บิดล็อกไว้ อ่า อยู่ อยู่นะครับ อันนี้ก็ปรับอันที่หนึ่งนะฮะ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ย มัน มันก็แข็งแรงนะ มัน มันไม่คอนนะฮะ เนี่ยสมมุติว่า อย่างนี้นะ แล้วตั้ง เนี่ย อยู่นะ อันนี้ตัวแรกแค่ แค่เกือบหน้าอกแล้วนะ อันนี้ตัวที่สอง โอ้ ยาวมาก ยาวมากอ่ะ เป็นขาไม้ได้เลยเนี่ย แหม ร้องเพลง ร้องเพลง อันนี้จะเป็นขาไม้ได้เลยนะ ผมว่านะ แล้วที่สำคัญ มันเป็นขาไฟนะครับ ท่านใดที่จะติดไฟ led ด้านบนเนี่ย มันเป็นหัวอย่างนี้นะ เห็นไหม เป็นหัวสำหรับ อ่า ใส่ขาจับกล้องก็ได้ ของอะไรก็ได้ ของจะเป็น แต่ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ยี่ห้อของจีนยี่ห้อนึงคือยี่ห้อยุนทิง ผมรู้สึกว่า product เขาก็ดีนะ ค่อนข้างจะแข็งแรงดีนะครับ อันเนี้ยส่งภายในประเทศ ผมสั่งประมาณ สองวันนะครับ สองวันเขาก็ส่งมาให้เลย อันนี้อยู่ภายในประเทศเรานะครับ วัสดุโดยรวมโอเคนะฮะพลาสติกกับเหล็กนะฮะตามข้อตรงข้อต่อ และที่สำคัญนะมันสูงมากนะครับ ความสูงเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมก็จะไปหาหัวจับกล้องมาใส่ตรงนี้นะครับ คือประเด็นแรกมันสามารถเป็นหัวหนีบหนีบช่วงนี้ได้นะครับ อันที่สองคือเป็นหัวเกลียว ใส่เข้าไปในเกลียวตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะใส่เป็นไฟ led ก็ได้ ใส่เป็นขาจับกล้องก็ได้ หรือจะเป็นขาอะแดปเตอร์ที่ใส่ได้ทั้งกล้องและไฟไมโครโฟนอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างนะครับ มันแล้วแต่เราจะใส่ แต่ว่าตรงนี้เป็นเกลียวเดียวกับที่ใช้กับอุปกรณ์กล้องทั่วไปนะครับ ใครที่ทำ YouTube ทำเกี่ยวกับถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่งตัวนี้ถือว่าผมแนะนำกันแล้วกันนะครับ คือหนึ่งราคาผมถูกใจคือมัน ค่าของมันไม่เกินร้อยรวมส่งด้วยกันอย่างที่อย่างที่ผมบอกมันร้อยสี่บาท ค่าค่าราคาเนี่ยผมรับได้นะครับ แล้ววัสดุผมก็รับได้อีกนะครับ เพราะว่ามันโอเคแข็งแรงดีนะครับ และอย่างหนึ่งใช้แค่ตั้งกล้อง และอีกตัวนี้ผมตั้งใจจะไว้ ใช้ตั้งในสนามตอนที่ผมรีวิว ตอนยิงปืนน่ะ ก็คือไม่อยากเอาขาที่มันแพงๆไปตั้ง เพราะว่าเกิดยิงพลาดไป มือถือผมก็ยังใช้ตัวธรรมดาเลยนะ เกิดเอาตัวที่ผมรักไปตั้งเสร็จปุ๊บแล้วผมยิงแม่งไม่ค่อยแม่น เกิดยิงไปตูม โอ้โห มือถือพังเสียดายมากนะครับ ก็เลยใช้ของที่ถูกๆกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆ คลิปสั้นๆนะฮะสำหรับใครที่มองหา ขาตั้งกล้อง ขาตั้งไฟ ตั้งอุปกรณ์ในการถ่ายทำวิดีโอนะครับ ราคาถูก ขอเน้นเลยนะ ราคาถูก แนะนำนะครับ ก็เข้าในไซต์เว็บสั่งของนะฮะ เว็บสั่งของยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ตัวย่อก็ ลอลิงนะครับ แล้วก็ไป search ดูนะครับ ตัวนี้จะมีคอมเมนต์ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คอมเมนต์นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดในการโฆษณาสินค้าและ detail ในการโฆษณาเนี่ย เป็น เป็นโพสต์จริง ไม่ใช่ของ Copy จากมาในเว็บอื่น เป็นโพสต์จริงนะครับ จากทางบ้านเขารีวิวไว้นะครับ อย่างที่บอกว่ารวมส่งราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่ บาท ระยะเวลา สอง วันนะฮะ ถ้าพี่ๆท่านใดถูกใจก็ไปสั่งเอานะครับ ผมไม่บอกเว็บก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ ส่วนช่องผมนะครับ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเยอะขอบคุณนะครับ ถึงจะไม่เยอะเท่าท่านอื่น แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม sanim nouw Channel สวัสดีครับผม ไปแล้วนะ